สวัสดีค่ะ มาอีกคันแล้วค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ All New Forza 350 นะคะ วันนี้เข้ารับการติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ตัว 4 in 1 50 วัตต์จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์อันนี้รีวิวให้ดูเสริมความมั่นใจให้ลูกค้าเลยสเต็ปเหมือนเดิมค่ะ
step เหมือนเดิมครับผมสีขาวสีเหลือง
มีสีขาวสีเหลืองแล้วก็สามารถพาร์คไฟสูงเป็นครึ่งขาวครึ่งเหลือง
โปแต่
โปรโมชั่นแตรเสียงเบนซ์นะคะ
มาดูการเดินสายไฟนะครับผมเพื่อเสริมความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับผมฮะ
มั่นใจให้กับลูกค้านะคะ
สังเกตนะครับผมฮะเพราะเรารีเลย์เราจะอยู่ข้างบนนะครับผมฮะแล้วก็การเก็บสายไฟก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เก็บท่องูหมดเลยนะครับผมส่วนแตรนะครับผมฮะนี่คือสายแตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แตรก็อยู่ตำแหน่งนี้ครับ
ค่ะ
ถอดซ็อกเก็ตออกง่ายครับซ็อกเก็ตที่เราใช้นี่ครับเป็นซ็อกเก็ตอย่างดีเลยนะครับผมฮะ
ค่ะ
ซ็อกเก็ตอย่างดีนะครับ แล้วก็ จะมีฟิวส์คร่อมนะครับผมไปดูฟิวส์คร่อมนะครับฟิวส์คร่อม
นี่นะคะ มีฟิวให้นะคะ
เก็บงานเก็บฟิวส์
มีรีเลย์ให้นะคะนี่
ครับ
แล้วก็ติดตั้งแตรไม่ต้องห่วงเลย เรามีรีเลย์ให้ทุกจุดเลยนะคะ
ใช่ครับผมเสริมความมั่นใจให้กับลูกค้าเลยนะครับผมที่กำลังมองหาแล้วดูว่า
นี่ ค่ะ อย่าไปลังเลเลยนะคะ คิดง่ายมากเลยนะคะ กับการเก็บสายไฟเดินงานเนียนๆเหมือนโรงงานแบบนี้นะคะนะคะ
นี่นะครับผมนะฮะ เจาะนิดนึงครับผมเจาะนิดนึงไม่
แต่คุณแทบจะไม่เห็นหรอกนะคะ
ใช่ไปดูฝั่งนู้นดิไม่เห็นสายไฟเลยมั้ย
นี่นะคะ งานเนียนมากค่ะ สายไฟไม่เห็นเลยนะคะ ว่าติดยังไงสายไฟเนียนมาก
วันนี้มีอะไรบ้างวันนี้ทำอะไรบ้าง
แล้วก็วันนี้ค่ะลูกค้าค่ะมาทำไฟหรี่กระจกนะคะ แบบนี้เวลาเปิดไฟหรี่จะเป็นสีขาวนะคะ พร้อมกับวันนี้ค่ะเสริมตูดเสริมท้ายเสริมความปลอดภัยด้านหลังกับไฟหรี่ท้ายนะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบนี้ แต่พอเวลาไม่ได้เปิดเนี่ยตูดเนี่ยจะดูเต็มขึ้น คือเสริมความปลอดภัยเวลารถตามหลังจะได้มองเราเห็นชัดเจนว่ามีรถอยู่นะนี่นะคะ เป็นไฟหรี่สีขาวแบบนี้เลยนะคะ นี่เอาละค่ะ อย่าลังเลหัวใจอยู่เลยค่ะ กับการมองอยู่ว่า คุณจะเลือกติดตั้งร้านไหนขอให้มั่นใจในร้านเรานะคะ
นี่ ติดเสร็จแล้วก็จะเนียนๆแบบนี้ครับเห็นไหม
ใช่ค่ะ การเก็บงานการเก็บสายนะคะ เราจะแต่งวางตำแหน่งให้เป็นเรียบร้อยแบบนี้เลย
ทุกคันเป็นระบบทุกคันแบบนี้หมดเลยนะครับ
ค่ะเราวางตำแหน่งแบบนี้หมดเลยทุกคันไม่ใช่เฉพาะคันนี้ที่รีวิวนะ
ไม่มีรวนนะ
เป็นอย่างนี้ทุกคันเลยนะคะ ตามระบบของมันเลยนะคะ เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์กำลังมองหาอยู่ ขอให้คิดถึงร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์เบอร์1ร้านนี้เป็นเบอร์แรกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ